สอนเนี่ยเราก็จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนได้มากยิ่งกว่านี้ นะคะอันนี้ก็อาศัย เทคโนโลยีนะอาศัยดูจากทีวีดูจาก คลิปการแสดงของกรมนาฏศิลป์บ้างของหน่วยงานต่างๆบ้าง นักเรียนเขาก็เก่งนะคะเขาก็ดูท่าแล้วก็มามาประดิษฐ์ประดอยมาเปลี่ยนแปลงท่าทาง ชุดที่สองถัดไปเซิ้งทำนาต่อไปเป็น เซิ้ง ที่เขาห่วงมากเลย เอาหยิบได้ลูกหยิบได้ เออรอจังหวะแล้วหยิบเลย เป็นเป็นชุดการแสดงที่ห่วงหาอนาทรมากนะเพราะว่ามีกิจกรรมมีวัสดุอุปกรณ์ประกอบนะหยิบค่ะหยิบเลยหยิบพร้อมๆกัน อ่า อุปกรณ์นะกะลามะพร้าวนะ ประกอบการแสดงชุดเรียกว่าฟ้อนกะลา หรือเซิ้งกะลา ยิ้มยิ้มหน่อยลูกเวลาถ่ายรูปออกมาจะได้งามๆเดี๋ยวอาจารย์พุทธิพงศ์จะเอาภาพเราขึ้นเว็บเลยนะเดี๋ยวครูจะขึ้นเว็บเลย นะ อย่างน้อยในภาพพวกเราเนี่ยได้นำเสนอเป็นวิดีโอ ให้สวยๆนะ